เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Evil Genius 2 World Domination ครับ อยู่กับผมอ้ำและน้องนุ่นเช่นเดิมจ้า
เราอ่ะจะไปลักพาตัวกาดมาเพื่อเค้นความลับในการสร้างกล้ามเนื้อจะเอามาใช้กับมินเนี่ยนของเรานั่นเอง
นี่เห็นไหมตอนนี้มันเหมือนเป็นตัวแบบ ธรรมดาธรรมดาเอ้ยแต่จริงๆมันก็ดูมีกล้ามอยู่แล้วป่ะ
หุ่นลีนนะจะว่าไป
กินอะไรกันเนี่ยทำไมหุ่นลีนเนี่ยดูดิ ซูมไม่ได้แล้วอ่ะเสียใจอ่ะดูประมาณนี้เนาะเขาเหมือนมันเหมือนซาลาเปาป่ะ
เออว่ะใครรู้บ้างว่ามันคืออะไรนะคะคอมเมนต์ไว้
ดูดิ มันเหมือนซาลาเปาดูตอนเขากินของว่างเลยมีของในจานกินของว่างกัน
ใต้คลิป ว่างเลย
ดูดิอ่ะ
มีซอสมะเขือเทศมัสตาร์ดเฮ้ยมันเหมือนซาลาเปามากเฮ้ยถาดมันหมุนติ้ว
กิน ไอ้ ใช่ เอ้ยไม่ได้มองผมไม่ได้มองนี่ไง
หมุนหายไป
คือเหมือนแบบว่าถ้าเขามากินก็คือเอ้ยมันฟึบเลย
เฮ้ย
แต่ว่าถ้านี่ไงนี่ไงนี่ไงก็คือเอามือแตะผมก็กินได้เลย
โคตรล้ำ
เอ้ยมันมีข้าวขึ้นมาโอ้โหโคตรไฮเทค เอาโอ้โห
แต่ตอนนี้งงมากว่ากินอะไรแกงกะหรี่หรือเปล่า
นั่นเลยน่าจะแกงกะหรี่
หรือสปาเกตตี้ meatball
มันเหมือนหลายอย่างอ่ะน่าจะเหมือนแกงกะหรี่กับซาลาเปาแล้วนี่เหลืองๆอะไรของคุณครับเนี่ยอ้าวเล็บไม่ตัดดูเล็บอยู่อะไรเล็บขบ อะไรนี่คืออะไรมองกำแพง เป็นอะไรเอมิน่า สวีททูธ
ไม่มีของหวานให้กิน
ไม่มีเอ้ยมองอะไรอะเดินชนกำแพงอันนี้ก็เดินชนกำแพงอ่ะอาจจะกินก็กินไม่หิวก็ไม่ต้องกิน ไอ้พวกนี้ก็ขี้เบื่อนะดูดิ
อุ้ยเป็นอะไรกันอะ
อะไรเนี่ย เอาตบมือเอาตีหน้าตัวเอง ไอ้
ง่วงอุ้ยทุก
ซูซานตีหน้าตัวเองง่วงเหรอ
คนง่วงหมดเลย
สตองเล็บฮุกอีกแล้วอเมเจอร์ดีเจ โอเคเนี่ยเราจะไปทำนี่ แล้วเรา quest แล้ว ต่อไปเราจะออกไปทำภารกิจกัน นี่คือฐานทัพเราเห็นไหมอยู่กลางน้ำเลย
โอ้ยอยู่ใจกลางมหาสมุทร
อยู่ใจกลางเราซูมออกให้ดูโดยนี่อันนี้คือแมปโลกเลยประเทศนี้คุณ
คุ้นคุ้น
<laughs> อะไรนะประเทศที่เหมือนขวานอะ มีทหารเหมือนไอแวนด้วย <laughs> แข็งแกร่งแข็งแกร่ง
โอ้ย
<laughs> ไปดีกว่า
ว่าไม่ได้
ไปดีกว่า
โอเค
ไป เนี่ยส่งเครื่องบินไปแล้ว
ส่งหน่วยสำรวจไปก่อน
ใช่ส่งสำรวจไปตั้งเสาสัญญาณ
ไปนอกกำแพง
ใช่เพื่อให้คุยกับห้องวิทยุเราได้ ก็มันมี2อันเราสามารถส่งได้2ที่เราส่งไปที่อื่นด้วย ประเทศเนี่ยโอเคเราส่งคนเดี๋ยวค่อยไปดูกันว่าคนไปยังไงนี่ไงวิ่งกันมาแล้วเนี่ยนี่คอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
คอปเตอร์ไม้ไผ่ของโนบิตะ
โนบิตะบ้าใหญ่ขนาดนี้ มันติดทีละคนไหมอันนั้นอ่ะอันนี้มันไปตั้งกี่คนอันนี้คนมันขึ้นไปแล้ว
อันนี้คือรอคิว
อันนี้รอมันขึ้นได้ทีละ3คนมั้งเอ้ย
น่าสงสารเขานะครับ
อุ้ยเขาหิว
โอ
เขาหิวครับทุกคน
้ยคนงานหิวทำงานอย่างหนัก
จริงด้วยว่ะผมลืมสร้างร้านข้าวตรงนี้เขาแคนทีนผมสร้างแคนทีนให้เขาก่อนเดี๋ยวผมพอดแป๊บ เอาไปอันเดียวก่อนเราจน <laughs> เอ้ยเราไปดูข้างนอกกันดีกว่าว่าเขาส่งไปนี่ไงเห็นไหมที่ผมบอกมันไปสร้างเสาสัญญาเพื่อคุยกับที่วิทยุมันเป็นรูปสัญญาณเห็นปะ ส่งแอฟริกาส่งไปก่อนแล้วกัน ไป ทีนี้เราส่งไปจับคนแล้วเราก็ต้องมีคุก ไม่ใช่คนทำอาหารนะนั่นกุ๊กอันนี้คุกหมายถึงว่าที่เอาไว้ขังอ่ะ
คุก
เจลอ่ะเจล
เจลที่ไว้ทา
บนวัสลีน
เอ้า
ไม่ใช่ <laughs> เล่นอะไรเนี่ยจางเลย <laughs> อันไหนนะอันนี้นี่ฮะเป็นรูปกุญแจ prison โอ้โห 15,000 เงินติดลบเราต้องสร้างไอ้นี่เพิ่มแล้วไหมเนี่ยเพื่อได้ทำภารกิจเพิ่มเนาะ นี่สร้างนี้ 7,000 โอเคได้ ไปเอ้ย คุณ
Guard has arrived.
ไม่ได้เราทำแบบนั้นไม่ได้ไฟไม่พอ cancel ไฟประตูเนี้ยนี่เลยย้ายมานี่ส่วนตรงเนี้ยเราปิด ดีปะ
ได้
Task complete.
แล้วก็เดี๋ยวสร้างทางนี้เป็นที่หยึกยือไว้สร้างกับดักแล้วก็ประตูค่อยไปเข้าตรงประมาณตรงนี้ นี่แล้วก็ใส่ประตูนี้แทนดีไหม นี่ไง
เออ
แล้วก็ขยับอันนี้
แต่ถ้าเดินอ้อมเลยไปก็
ไม่รอ
เลือกเอาจะไปทางซ้ายหรือทางขวาทางขวาเป็นห้องควบคุม
นี่ไง นี่ไง นี่ย้ายแบบนี้ย้ายแบบนี้เราจะย้ายแบบนี้เพราะว่าเราจะทำให้มันเกิดประโยชน์ทุกตารางนิ้วไงบริหารอย่างชาญฉลาด
โดยอ้ำการสร้าง
<laughs> I'm building corporation ไป สร้างเลย quest อะไรเต็มเลยทุกคนนี่เงินเราเงินเรา
New optional objective available.
เงินเรา มี quest อะไรให้เราทำเอาเงินอีกไหม Northern Saber จัดไปเราจะไป
This build order will drain all your power supplies.
Northern Saber กัน อุ้ยไฟดับ คนเราลืมไอ้นี่ ที่เขาเรียกว่าอะไรนะที่ดับเพลิง
Not enough gold to complete this construction.
ไฟไหม้ทำ ไงเนี่ยไม่รู้เรื่อง อันนี้อ๋ออันนี้ห้องคุกใช่ ไหม
You've run out of power.
ห้องทำ อาหาร
Build more generators.
เฮ้ย
นั่นคุก
เฮ้ย
นั่นคุก
เฮ้ย
ถูกแล้วเล่นอะไรวะเนี่ยเอ้ยอยู่นั่นแหละพอเลิกเอ้ย
เฮ้ย
อุ้ยมีเรือมาแล้วไง นี่ถ้าเรือเรามันจะขึ้นมาจากกระเช้าใช่ไหม นี่ไง
ไหน เฮ้ยมาแล้ว
มาแล้ว
ไททานิก
ไททานิกมันมาไม่ได้มันจมไปแล้วมั่วจริงๆเลย พูดไปเรื่อย
เรือลำอย่างใหญ่
นี่ไงนี่ซูมเข้าไปดิ เฮ้ย คนเกาหลีว่าซอยอน
อุ้ยซอยอน
แบรี่ เป็นลูกครึ่งแต่เป็นความเป็น agent แบบกากๆ <laughs> มากัน อุ้ย5 คนเลยเหรอ เฮ้ย ไซเบอร์มันส่งมาคนเยอะจังอ่ะ มีพอลด้วย คืออะไรอ่านว่าอะไรเนี่ย เคอร์สตี้เหรอ คริส สกามันเดอร์
พัวหมดทุกคนเลยจนนั่นเองเอาไม่ใช่
ไม่ใช่เขาหมายถึงคุณภาพมันแบบฝึกมาไม่ดีเท่าไหร่แบบ noob noob เนี่ย noob noob เขาส่งคน noob noob มาบุกเรา
ขึ้นกระเช้ามายังชั้น4ของเรา
ใช่แล้วเราไปดูไฟก่อนไฟไม่มาดิ
ตอนที่ไฟดับ
ไฟ
กิจการที่นี่เป็นยังไงนะ
เร็ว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 ใช้ไฟหยายขยายง่วนโดนลิ้นพัน <laughs> ไฟฉายขยายส่วนนี่มาแล้วไฟมาแล้ว
Warning, not enough power to power this build order.
สร้างอันนี้สร้างนี้เร็วสร้างเร็ว จับขยายมาระวังโบะลงไป ไฟเราก็จะพอ สุดยอด
You do not have enough power to sustain this build order.
ตบมือทำไมเนี่ย นี่มีเครือข่ายเพิ่มหนึ่งที่รอเขาสร้างเราก็จะหาเงินเพิ่มครับ อุ้ยไงมาแล้ว แต่ขอดูตรงนี้ก่อน
This build order will drain all your power supplies.
โอ้ อันนี้มันเป็นแจ้ง
Your walls are nearly empty.
เตือนต่างๆ เงินใกล้หมด ไฟฟ้าหมดแต่ไฟฟ้ามาแล้ว Objective Complete ก็ว่าไป ผมจะให้ดูนี่ นี่เขาจับมาแล้ว เรามีคุกยังคุกเราเสร็จแล้วนะ
You're running low on power.
ยังไง
Build more generators.
ดูจะลิงโลโอ้ยเหลือ5ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรายังไม่มีตังค์สร้างเพิ่ม เอ้า เฮ้ย มันหลุดเหรอ แย่แล้ว ไอ้กายมันหลุด
What to do?
มันต่อสู้แล้ว แย่แล้ว ส่งคนมาช่วยเร็ว
No. Affirmative.
ลุมมันลุมมัน โอ้ โอ้ยบาดเจ็บแล้วทุกคน มันยอมแพ้แล้ว
ไม่นะ
โอ้ย คนเราบาดเจ็บแล้ว ประเด็นคือคนกำลังมา
Fine.
เอาไปยืนก่อน โอ้บาดเจ็บอ่ะ โอ้โหเลือดเหลือ20เลยอ่ะ น้องนิเกล
มีห้องพยาบาลยังอ่ะ
ยังไม่มีเลยจน ไฟดับอีกอะไรวะเนี่ย
สงสารนะ คนงานที่นี่
You're running low on power.
นี่สร้างไฟ 3,000 โอ้โห เหลือ1,000 เดียวอีกแล้วทุกคน ก่อนที่เขาจะมา
An intruder has been captured.
เราต้องหาเงิน เราต้องไปที่ Northern Saber จำไว้น้องนุ่น ที่ไหน
Not turn saber
Northern Saber คือที่เนี่ยแหละใช่ไหม ไปตั้งเครือข่ายทำความชั่วเพื่อหาเงิน อุ้ยมันไปอุ้ยมันปลอมตัวด้วยเหรอ
เฮ้ย
เป็นนารูโตะเหรอ
เออว่ะ
เอ้ย เอาอีกแล้ว นารูโตะใหม่ อันนี้มันเกมอะไรกันแน่เนี่ย
Yeah.
มันเข้ามากันแล้วอะ
ก็คือเดินเดินผ่านเข้าไปเลย <laughs> ยืนเป็นอนุสาวรีย์เลย
On my way.
จัดการเลย เราเปิดหวอเลยไหม ตบเลย
Feel the heat.
จัดเลย
Red heat.
ยิงเลยใช้ skill ด้วย ใช้โอสกู เดี๋ยวดูทุกคน
All this violence.
นี่ เอ้า
It's
ไม่ได้ มันระยะใกล้
movement.
แทงให้ที อุ๊ย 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 อุ๊ย
You are under attack.
ใส่ทุ่ม
Protect yourself.
นักทุ่ม หนีเร็ว ยิงระยะไกล
Locked and loaded.
เราจะยิง rocket launcher อ้าว นี่ไง เอ้า
ไปไหน
เอ้า อะไรของเขาเนี่ย เอาอุ้ยมันสายกล้ามเนื้อจริงๆเลยปืนยังไม่ใช้เลยทุกคน
เอายกแล้ว
เอายก
ขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลง
แล้วก็วางเอ้า อะไรของเขาเอ้าแล้วมันสู้อย่างงี้ผมมองไม่เห็น
Power restored.
โคตรหนัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูเก่งด้วย
อุ้ย อุ้ยเลือดเหลือ170แล้ว
เฮ้ย
ตายตายหมดตายหมด
กลายเป็นถุงปุ๋ย
กลายเป็นถุงปุ๋ยโอ้โหแล้วคืออะไรแบกขึ้นมาอีกแล้วแบกขึ้นมาเราไม่ยิงแบกทำไมวะเนี่ย
Yes, comrade.
เหมือนเลือดเลือดดูดิไม่
แต่
I'm thinking.
วางอีก
ยังไม่ จบ
On my way.
ยังไม่จบ
I think not.
เอ้าบั๊ก เอ้า อะไรของเขาวะ
Recharging อยู่
อ๋ออ่ะแล้วปืนอ่ะ recharge อะไรนี่คืออะไรพัน
พันแผล
<laughs> ดูแขนเนี่ยแขนติดกับล็อกเก็ต <laughs> นัวไปหน่อยบั๊กเลย โอ้แล้วศพอย่างเยอะ
โอ้ย
อะไรมันเนี่ยโคตรนัว
A new criminal network has been established.
เอ้ย เขาบอกว่าเราได้ Criminal Network แล้วนี่เอาเนี่ยแหละเรารีบต้องการเงิน มันจะโหดมาก
แล้วเราลดยังไงอ่ะ
เราต้องไปสีม่วงๆนี่สีม่วงๆไอ้สีม่วงๆคือเหมือนเป็นการแบบว่าลดของค่าฮีท เหมือนว่าหยุดพักการก่ออาชญากรรมอย่างเงี้ยไปหลบซ่อนแล้วมันก็ค่าฮีททางขวาบนตรงเนี้ยมันก็จะลดลง
อืม อืม
มันก็จะบุกเราน้อยลงแต่ตอนนี้มันมาตลอดเลยเนี่ย อะไรกันนักหนาวะ เนี่ยอันนี้
You're running low on power.
อ๋อว่าแล้วมันไม่เก็บศพโมเรลลดรัวๆแน่เลย
Build more generators.
โอ้ยศพเยอะเออ
ใช่ศพเยอะค่ากำลังใจลดแน่เลยใครๆก็กลัวผ
แล้วทำไมไม่รีบเก็บอ่ะ
ี ลืมว่ามันดับไฟตรงนี้ไว้
ฮะ
<laughs> ตะกี้ไฟไม่พอก็เลยปิดไฟอันนั้นไว้ไง อันนี้พอแล้วได้ละไม่มีปัญหาแหละ เราไปดูบริหารข้างนอกก่อนเดี๋ยว นี่ส่งคนมาแล้วนั่งเฮลิคอปเตอร์
ความไวสูง
ลงมา นี่เงินเราขึ้นแล้วถ้าเรามี 15,000 เราก็จะสร้างสายกล้ามเนื้อได้เพราะเราจะจับไอ้คนนั้นน่ะ ไปเค้นความลับที่เก้าอี้แห่งการทรมาน
อ่า เขาแหกคุกมาอย่าง
แหกไปรอบนึง <laughs> ต่อยคนตายไปคนหนึ่งไง
เออ
นี่ไงเขานั่งเหงาเปล่าเปลี่ยวหัวใจ นอนชื่ออะไรอ่ะไม่มีบอกเหรอ นี่ไง Agent Pearl คานัมบ้าคานุมบ้าวะมาจากบราซิลแน่นอนชื่อ
An intruder has escaped captivity.
เกี่ยวอะไร กับบราซิลวะ
เอ้ยเนี่ยอุ๊ยพูดปุ๊บมันหลุดปั๊บเลย
อ้าว
Prepare for power.
หยุด
This order is a
เอ้ ย
ไม่นะ
red herring.
สู้กับพี่บึกด้วย
No?
เอ้ยมันโหดดูดิเนี่ยไอ้สายกะอุ้ยยอมแพ้แล้ว
Stick around.
ดีมากถูก ดีมากดีมาก
Yeah.
ไอ้นี่ก็บักอยู่นั่นแหละมือเนี่ย
Mobilize.
<laughs> ถือจรวดมันมาเนี่ยมันระเบิด
We've got a new prisoner.
<laughs> โกงด้วย อะไรของมันวะเนี่ย เราสร้างนี่กันได้แล้วทุกคน นี่เก้าอี้เข็นความลับสร้างเลย
เข็นเลย
นี่แน่สร้าง ใช้ไฟเท่าไหร่อ่ะ2โอเคเหลืออยู่
หิวกาแฟ
ไม่มีคาเฟ่ยังจนอยู่อ่ะรอก่อน
ไม่มีสภากาแฟจิบชายามบ่าย
ใช่เรายังไม่มีเราจนอยู่ทุกคน ฝั่งนี้ยังมีที่กินข้าวที่เดียวอยู่เลยจะเอาคาเฟ่ <laughs> นี่เราจะจับไปนี่ตรงนี้เลย มาแล้ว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  ตื้อตื้อตื้อเพลงนี่โคตรคึกคืน
สุนทรีมาก
สุนทรี หารู้ไหมไอ้นี่ก็เลยโดนทรมาน
I'll capture them myself.
นั่งซะ ไหน บอกมาสิเคล็ดลับกล้ามเนื้อของเจ้า ฮะอะไรอุ้ยอุ้ยแย่หู เฮ้ยมีเครื่องจิ้มแล้วก็มีเครื่องสแกนมีหัวใจอุ้ยเอ้ยมันโยนไดนาไมต์ดูดิ ไหนว่าไงนะกล้ามเนื้อของเจ้าต้องทำยังไงบ้างถึงได้มา ได้ครับได้ครับผมบอกเลยครับ
An intruder has given us their secrets.
อ้าว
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 กลายเป็นถุงปุ๋ย
ช็อก ตายเลยเอ้าเอ้าเก็บศพด้วยฆ่าเองเก็บเอง
เก็บเอง all in one สุดๆใครเนี่ย
โคตรเดือด โคตรโหด
ต้องให้รางวัลแล้ว แก
What next?
น้องชื่ออะไรนะนี่ นิโคล่าทูธ เป็นคนเพลงบัลลาดปี ยุค 80 แล้วด้วย
มีลายรอยสัก
โอ้ย อุ้ยน้องเขามีรอยสักตอนเด็กแล้วตอนนี้ก็คือแบบหลังจากอายุ18ก็อายไปสักโพนี่มาเหรอ
ที่น่าอาย
<laughs> เต้นโพนี่ปะเนี่ย
What to do?
แต่สิ่งที่เราจำเป็นตอนนี้คือเราต้องสร้างที่ training ก่อนนะผมขอสร้างที่
อ้าว
training สายกล้ามเนื้อไว้ปกป้องจาก agent ก่อนแล้วกัน
ได้
อันไหนนะนี่รูปรับปริญญา นี่สร้างที่ต่อยมวยเลยปะไปประตูยังไม่ต้องมีหรอกมันมีประตูนี้แล้วอะ ไงมันก็เป็นที่เดี๋ยวมีป้องกันคือตอนนี้เราจนไงทุกคนเอาไปแค่นี้ก่อน ซูมก่อนซูมก่อน นี่ หมุนติ้วติ้วดูด เอ้ยใครมาเนี่ยซาร่าบักเก็ต เฮ้ยใจรักบอร์ดเกม
<laughs> มีให้เล่นไหมล่ะลูก
ไม่มีเดี๋ยวทำคาเฟ่นะอุ้ยคนมาช่วยกันใหญ่เลยสามัคคีคือพลังว่ะ
เอ้ย คึกคัก
อันนี้ bad eyesight ตาถั่วอีก <laughs> กลัวแมวอย่างหากโดนแมวเกาะข่วนตามาเหรอลูก เฮ้ยอะไรนี่ไม่มีพรสวรรค์อะไรเลยเหรอเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งบนโลกว่างั้น เฮ้ยนี่มันไม่ธรรมดานะปกติคนต้องมีข้อเสียใช่ไหม
เออ
เออนี่ไม่มีเว้ยไม่มีความชอบไม่มีอะไรไอ้นี่ชอบกินสายแดก อุ้ยเอเดนน้องเอเดน
เจอกันอีกแล้วนะจ๊ะ สายแดน
สายเต้นสายแดนต้องสายแดนนะสู้ตายครับ
ดูท่าเดินสิ
ดูก็รู้ครับว่าเต้นเก่ง
โอ้
บิดตูดอะโจะอะโจะอะโจะยังไง
<laughs> เออ
มาทำอะไรอ่ะ เอ้า
คุยกับกำแพง
อ้าว อ๋อปวดไหล่จังเลย
โอ้ยปวดไหล่
แล้วคืออะไรปวดไหล่ต้องมาคุยกับกำแพงไงบ้า
อย่าว่านอน
ไหน เฮ้ยเอาแล้วนี่ถืออะไรมา อ๋อสร้าง training โอ้โหวิ่งมาไกลเนาะไอ้คนทั้งไอ้แถวนี้ก็ไม่สร้างให้เขา เขาวิ่งไปจากข้างบนเลยป่ะน่ะดูดิโอ้โห
New optional objective available.
ไฟฉายขยายส่วน นี่วางมา หลักเราก็ทำการสร้างการ์ดกันเลย
Task complete.
อุ้ย มีล็อกเกอร์เต็มทุกคนเขาไม่สามารถแต่งตัวกันได้แล้วเขาแย่งล็อกเกอร์กันแล้ว เขาตีกันแล้ว สร้างก่อนเดี๋ยวนะนี่ได้แล้ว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  ฮะ
เอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะ เอาได้ดิ <laughs> เว้ ดูข้างนอกกันครับฮีทนี่มันโอ้โห32แล้ว32สัก40ขอสัก40แล้วกันต่อต้านไว้ต่อต้านไว้ ตรงนี้ เท่าไหร่21เราทำแบบช้าๆใช้แบบช้าๆคืออันนี้แล้วกัน ส่งคนไปก่อกรรมทำเข็นต่อเพื่อความรุ่งโรจน์ของ สถาบันเราเราได้ยังเราสร้างได้ยังอะ training เอ้ย training ได้แล้ว การ์ดมาเลย5คน
Task complete.
การ์ด4คนก่อนเปลืองตังค์ดูดิมันใช้แบบ target cost per day ตั้ง1,100เนี่ย
อืม
ตรงเนี้ยเราจน เดี๋ยวไปเพราะที่บอกว่าจนเพราะเราไปสร้าง คาเฟ่ให้ คาเฟ่มา
ทำไมมาใช้ตีนะ
ไง ทำไมจริงบ่นอยู่นั่นแหละขอมาก็ทำให้แล้ว ไหนๆก็ไหนๆเราขยายตรงนี้เพิ่มอีกนิดนึงแล้วกันคุณทุกคนเราจะขยายห้องไฟเพิ่ม นิดนึง ไป เดี๋ยวมันจะ not enough power แล้วทุกคน
You've run out of power. Build more generators.
นี่ แล้วก็ขยายตรงนี้อีกตัวหนึ่งเลย ดีไหมเราจะได้ขยายสัญญาณหรือการ ก่ออาชญากรรมไปทั่วโลกได้มากขึ้นคาเฟ่เราก็มาละ คาเฟ่เราใช้ไฟเท่าไหร่2โอเค นี้มีคนมาเทรนยังไหน มาแล้วใคร
วิ่งมาแบบมุ่งมั่นมาก
แคร เฮ้ยแคร หมุนหมุนนั่น ไอ้ยะ เอ้ยเป็นไงต่อยอย่างแรง ดูผอมแห้งอย่างวะตอนเนี้ย มีขู่ด้วยขู่หุ่น
A minion is deserting.
เฮ้ยเฮ้ย มีคนทรยศเรา turn against อยู่
ในขณะที่มีคนทรยศนะคะ ตอนนี้กลุ่ม spy ก็
ใช่
wave นี้เข้ามาแล้ว
เอ้ยนี่มันกำลังจะหนีจริงเหรอมันเข้ามาแล้วเหรอ จับมัน
I'm thinking.
จัดการมันไอแวน
ใครอ่ะ
นี่คนที่จะทรยศไงต้องโดน
ชื่ออะไร
Come with me if you want to live
นายเป็นใคร บิล
for a few more minutes.
หุยน้องบิลคาลัมบ้า นี่ไงมันเป็นแค่คนงานคนหนึ่งไป
Soon.
อุ้ยอัปเปอร์คัตด้วย ขอดูแบบจังๆก่อน ไอ้ยะไอ้ยะ
หือ
เฮ้ย <laughs> มีลูกปืนนะแต่เทนต่อย
You've run out of power.
กินแครอทแล้วมีพลัง
Build more generators.
เออ
อันนี้คืออะไรอ้าวซ้อมต่อไม่ได้
no power
หูฝึกใหม่หมดเลยเหรอโคตรเศร้า
โอ้ย
โอ้ยน้องบอกเหนื่อยฟรี มีคนมาใช้ไหม อุ้ยคาเฟ่สวยมากเลยนะดูดิ
ไม่มี
มีหนังสือมีดินสอ
Optional objective complete.
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะกระดาษที่จดใช่ไหมทีวีอุ้ยสวยอยู่นะ เพิ่มความสวยงามให้อีกหน่อยแล้วกันนะครับ ไหนๆเขาก็เป็น คาเฟ่เราก็ต้อง
You're running low on power.
อาจจะต้องตกแต่ง ให้นิดนึง
Build more generators.
นี่ไง มีไฟโอ้โหฟรีด้วยโอ้โหโคตรดี ของฟรีแต่ผมชอบเลย นี่ โอ้โหอุ้ยมีไฟดูดิอ้าวไม่ได้ไม่ได้อีกวางได้แค่นั้นวางได้มุมเดียว เดินไม่ได้ เก้าอี้ไม่น่าได้เนาะเอาเป็นไฟแล้วกันเพิ่มความสวยงามโอเคไหมไปของฟรีเฮ้ยมาแล้วใครมาใช้
น่าจะใหญ่ไป
ซูซานบู <laughs>
น่า
ดูอะไรอ่ะ จูนทีวีก่อนไหมลูก
เห็นอะไรไม่รู้
เออทำไมเขาไม่จูนทีวีอ่ะใช้ไม่เป็นใช่ไหมซูซาน
Training resumed.
ฮะ ปล่อยเขาดูไปก่อนเขาดูอะไรของเขาเนี่ย ดูรายการล้างสมองมันนะ เฮ้ย ซูซาน เอ้ยหมัดสุดท้ายนายกำลังจะได้เป็นนักกล้ามเนื้อ เอาวะซ้อมเสร็จวะ เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
<laughs>
แคลร์
Training resumed.
ที่ใคร
เธอเปลี่ยนไป กลายเป็นเทรนเนอร์ตัวเบอร์โอ้โห แล้วคือมันไปเหมือนจดเรียก train คนต่อไปด้วย ใครมาใครมา โอ้โหแคลร์ผู้เห็นผี นี่เรียกใครมาเรียกใครมาฝึกต่อ นิโคลัสทูธ น้องบัลลาดแฟนของเราเพลง 80เอาล่ะพลทหาร
อืม หุ่นอย่างบึก
ดูดิ
เป็น
โหแคลร์เปลี่ยนไปเยอะเลยนะ <laughs> ไม่แค่เปลี่ยนไปขนาดนั้นนะ <laughs>
เป็นเทรนเนอร์
แต่เนี่ยแหละครับสิ่งที่เราต้องการก็คือสายกล้ามเนื้อเพื่อพัฒนาการป้องกันของเราอันนี้ใครมาทำอะไรลูก
มาทำอะไรลูก ต่อแถวแล้วลูก
โซเฟียดัก เป็นคนทาริฟ
เป็น
อะไรอะ
คน thrifty ก็คือ
คีงกอุ้ย
ขี้เหนียว
เอ้า นิโคลัส
เสร็จแล้ว
นิโคลาทูธโอ้โห
<laughs> คุณดูเดินดิ
โคตรล่ำ สายกล้ามเนื้อที่สุด very good จริง
train อย่างต่อเนื่อง
ๆ ครบยัง ครบยัง เทรนเนอร์เราต้องมี3คนนะ มีครบยัง มี4คน โอเค เอ้ย มาอีกคนแล้วว่ะ เอ้ย คนนี้ผู้ชายว่ะ ไอ้นี่ นิโคล่า นิโคล่าเป็นคน train นิโคล่ากลายเป็นคน train แล้ว
รับตะขาบต่อ
น้องทอม น้องทอม น้องทอมฮิก น้องทอมฮิก เอาว่ะ เอ้ย กลายเป็น วันพอน ฝึกหนักจนหัวล้านเลยอะ ดูดิ ตอนแรกยังไม่แก่เลย ทำไมถ้าฝึกจนแก่หัวล้านเลยแก ดูดิ อะไรกันครับเนี่ย
เข้า time machine ไปหรือเปล่า
ดูดิทุกคน เขาแบบ นี่ทอม เขาเป็นคนยังไงเนี่ย เห็นผีอะ มันคนที่นี่มันเห็นผีกันเยอะจังวะ Like to go and
ชอบใช้จ่าย
สายเปย์รวยๆครับรวยๆเสียครับอุ้ยชอบอะชอบอันนี้เนาะเวลากดแล้วอาหารขึ้นเลย เท่จริง
ครั้งนี้เราก็ได้สายกล้ามเนื้อมาแล้ว EP หน้าจะสร้างสายอะไรกันต่อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง PlutoA เอาไว้ จะได้ไม่พลาด EP หน้านะจ๊ะ
เสีย